โอ้ย
มึงก็ยิงกูนะไอ้เหี้ย
เขาทุกดอกเลย
เออเข้าทุกดอกเลย
อย่าอ๋องตายตายตาย
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง
อ้าวใครใครเปิดเนี่ย
อ้าวระเบิดแล้วไปสิครับเข้า
กระจกแม่งฟันไปทีหนึ่งเกิดใหม่ ว่าแล้ว
โอ้ทำไมเสียงระเบิดมันใหญ่จังวะ อ้าว ทำไมตายได้อ่ะ มาจากไหนเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้โห
มอต้าเหรอ
เช็ดเป็ด ตรงแบ็คโฮอะ
แบทโคแบทโค ไม่ได้ยิงใครเลย
ในบ้านในบ้าน
เว้ยพี่หาวแล้วผมต้องหาวตามด้วย
อีกคนนึงคนนึงไปตุยซีแล้วอ้าวเพื่อนตาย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 
อืมอืม
เยอะนี่หว่าตรงนั้น
ประตูมีไม่เข้าครับ
ก็ขยันมาจริง
อ่า โดนหลอก
เอ้ยหลังโอ้โหขึ้นมาแล้ว คนข้างล่างไม่ดูเลย เลยเวอร์
เออมันขึ้นบ้านแล้วมันขึ้นบ้านแล้ว เฮ้ยพี่
โอ้พี่จักรมาแล้ว
โอ้ปืนขัดลำกล้อง เอ็ม สิบหก เอ สี่ ยิงรัวมากแล้วมันจะขัดลำกล้องอะยิงไม่ออก
ค้าง <laughs> ปืนค้าง
เออ
บนบนสะพาน
ไม่มีเมื่อไหร่มันจะแก้วะ
ฮะ เอ้า เออ
แก้ได้เหรอพี่หรือมันอยู่ที่เมาส์เรา
ไม่รู้เหมือนกันไง
กดผิดจังหวะ
เป็นไรอ่ะ
มันหรือมันเป็นหรือมันเป็นปืนอยู่แล้วไง
ขัดลำกล้องอ่ะเหรอ
ใช่ใช่
ปืนอะไรปืนอะไรใช่อะไร
เอ็ม สิบหก เอ สี่ เหมือนคลิกรัวๆแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบยิงไม่ออกถ้ากระสุนยังไม่หมดนะเออ
มันจะค้างอ่ะ
มัน
ทางเพลิงร้อนเกิน
เออจะว่ายังไงเดี๋ยวมัน
มีตุ๋ยนะมีตุ๋ยนะ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมันน่าจะมีขัดลำกล้องลำกล้องอะไรบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหเหลือสาม
ปืนกากอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่ง
สหรัฐ
เห็นไม่สักใช้ใช้มั่งเลย
หืมยิงไม่ทันโถ
ไอ้เฮียนี่
ปืนมันโคตรดีอ่ะ
ไอ้เฮียนี่แม่ง ยิงทางอื่นแต่มันยิงผมนะ งงสัตว์เอ้ย
ออกบีดิ ดันดันบีออกไปดันบีออกไป
โอ้โห อยู่ในน้ำ
ตัวเดียวกันเลย
อ้าว โอ้โหระเบิดมาทีสองลูก ตายเลย ดันบีไปดิดันบีไป
อุ้ย
พี่เก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
เหี้ยเกือบตายชิบหาย
เฮ้ยโอ้โหบนหลังคา
พี่ตักข้างพี่ตัก
ข้างบนข้างบน บนหลังคาเมื่อกี้
ตายละ โอ้ยมาแล้วข้างบนโอ้ย
เก็บไปถึงยี่สิบตัวไหมเนี่ยพี่ ขุนหมดแล้ว
อ้าวพี่อ้นไม่ตายอ่ะกี่คนกี่คน
ไอ้เหี้ยคนเดียว
มันเห็นเหรอ
โอ้จบ
มองยัง สองสองสอง
เออโอเคตาย
ฆ่าไปสิบกว่าตัวได้
อึดไว้อึดไว้โอ้หัน อึดไว้ไอ้หนู
เอาไม่เกิดผมอ่ะ
อึดแล้วพี่อึดแล้วมาแล้วพี่อ้นตัวใครตัวมัน
โอ้ย นึกว่าจะมาเกิดช่วยผมโอ้
พี่เวฟพี่เวฟมาแล้วเพียบเลยพี่
เราเราเห็นอ่องเยอะกว่า
เอา
ตัวมอต้า
เลยมาช่วย
โอ้ยดูฝั่งผมดิเยอะกว่าอากีอีก
อากิ
เกิดเกิด
ไม่
แม่งสิบ
เลยวิ่งวิ่งมา
ไงมันต้อง
ตัวเอง
เป็นสายเลย
ไปตุ๋ยซีอ่ะไปไปทลายตรงนั้นออกไง ไอ้ข้างบนน่ะ
นี่มันมาตรงนี้หมดแล้ว โอ้
โอ้โหแม่งทะลุมาหลังเฉย
ย
มาทางนี้ดีกว่าขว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 า
เออใช้ ดี เอ็ม อาร์ ดีกว่า ลืมไป
โอ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ้
ย
มันฟิตจังวะของนู้น
เนี่ยทลายตรงนี้ออกให้หมดเนี่ย
คือมอต้าไอ้ซ่า ตัวไปสองทีอะ
จะขึ้นเอาจุดเกิดไปวาง
ตามไปเพื่อนมอต้าแม่งยิงจัง
โอ้ยเดี๋ยว มาต่อ ตายอีกตายอีก เก็บสาม
เฮ้ยโอ้โห
แล้วไอ้เหลียงนี่มันยังเล่นอยู่เหรอ
อืม
ข้างใต้ยังไม่เคลียร์นะ อ้าว เพื่อนปล่อยให้มันยืนนิ่งได้ไงเนี่ย
ตายแล้ว แหมเดี๋ยวก็ตายศพกิ้งไม่ใช่ กำลังคานสไลด์ไปสไลด์มา ตาต้ามาแล้ว
อุ้ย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 ยิงเพลิน
อืมนั่งเจอรอ
เยอะไหมพี่ศักดิ์
ตัวดิสองตัว
ผมกำลังวิ่งวิ่งไปตรงพี่อ่ะ
เยสพี่อ้นแม่งเก็บเรียบเลย
สองตัวสองตัว
เฮ้ย
รอก่อนนะกี้เกิดด้วย
เออมันยิงปิ้วๆมา
บนข้างบนเลย
รู้สึกว่าข้างใต้ผมเยอะมากเลยอะ
โอ้แม่งเอ้ย
มาแล้วครับ
อุ้ยไม่เห็นนะเนี่ย
ดื้อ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 
อุ้ยมันเกิดตรงผม
เฮ้ยเกิดเยอะมากเลยตรงหัวนั่ง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงผมอะเกิดกับผมหน่อย ข้างล่างก็มา
มีตัวพี่ สะพาน อีอีอี
พี่อ้น
โอ้
อีอี
เคลียร์ยัง
ยเหลือตัวเดียวนึกว่าหมดแล้ว
แล้วมันจะข้ามไปทำไมตรงนั้นนะ
เหลือเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงสองตัวแล้วมันโดนชุบ
หนีมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
อยู่ข้างกล่องเลยทางขึ้นเลยของ
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรยิงอะ อ๋อพี่อ้นพี่อ้นยิง
โดนไฟ
ผมยิงไปสองแล้วพี่เหลือตัวเดียว โอ้ย
โอ้ย
โอ้พี่พี่
พี่อ้นไปไหนอะ พี่วิ่งผ่านสี่ตัว
ขอโทษพี่ผมยิงมันไม่ตาย
เปล่าวิ่งมาอ้อมวิ่งมาอ้อม
เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมกระสุนหมดอะไอตัวเมื่อกี้มีมีกระสุน
โอ้โหสู้มันไปได้ไม่ทันนะ
เก็บโอ้ไม่ทันทัน โทษโทษโทษ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ มีปะเนี่ย นี่ไง
โหข้างบนเยอะชิบเป่งเนี่ย
โอ้ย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  โอ้ เอาเบรกรัดนะ
เฮ้ยอ๋ออีกตัวนึงอีกตัว
ได้นะ
ได้
นึง
แป๊บนึงพี่ reload ก่อน
ได้ได้
มันมาไงวะ นี่คือเกิดเหรอ
แซดห้าแซดห้าแซดห้า
โอ้โห
อ่า
ไม่น่าฉุกเลยเพื่อน ไป
ผมเก็บไว้ผมเก็บอยู่
ผมเก็บไว้ โอเคโอเค
เอาเบรกรัดเอาเบรกรัด
โอ้โอ้ ถูกสองฝั่งยิง
คือมามาเรื่อยๆเลยนะเมื่อกี้พี่อ้น
จุดเกิดมันเป็นจุดเกิด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ข้างล่างไง
เป็นจุดเกิดพอดีมันสุ่มเกิด
ไปไปวิ่งไปเรียบแม่น้ำ เออลืมปาระเบิด อ้าวถูกใครยิงวะ
โอ้โห ข้างบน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 ตึก
เนี่ยเหลียงงอเนี่ยมาก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยแหละ
เช็ดเก้แม็กซิมัมเพลินเลยกู
บุกมอต้า
อ่าไอสัตว์ยังไงวะ
อยู่นิ่ง
อ๋อผ่านเอ แม่งรู้เลย วอนี่ต้องต้องกดยิงค้าง นี่ดึบแม่งเลยสัตว์ยิงได้ ถึงก็ดึบกันเลยทีเดียว เฮ้ยโทษโอ้โหเย้ย ระเบิด
โอ้หลบไม่ทัน
แม่งวอลแล้วมูดไปก็ยังดีวะ
มือใหม่หัดวอล
<laughs> จับปากเลย
ระวังระวังพี่ตักซ้ายอากิซ้าย
อ้าวมันขึ้นมาอ๋อเพื่อนอยู่อยู่ข้างล่างเหรอ
ตายละ อ้าวผมนึกว่าเพื่อนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างล่างหมดเลย ไอเราก็นึกว่าอยู่ข้างบน
อ๋อมันเกิดข้างบนแน่
นิ่งๆไว้ก่อนอ้าว ไม่ไม่เป็นไร
นี่อะไรพี่
มันมายิงเลยเหรอ
ผมผมโผล่หน้าไปแม่งตายเลย
โอ้ยมอต้าอีกแล้ว
จ๊เอ๋
โอ้โห
เกียร์อย่าเกียร์อย่าเกียร์
เอาใหม่เอาใหม่
กลางหลังเลย
นี่เล่นมอต้าจริง
โอ้โหมอต้ามึงลงตรงนี้ยังโดนอีกเหรอ
ชุบไม่ได้ออกในน้ำ
อุ
แบกศพ
้ย
บางบางทีผมว่าเราน่าจะวิ่งทาง
แบกตึก
เอ อะ ทางซ้าย คือเป็นยิงหว่า
โดนทั้งมอต้าโดนทั้งเอา เอ เค ยู ยิง ซึเนะมิกุ โอ้โหเกิด
เยี่ยมมาก
เอยี่พี่
เฮ้ยตรงไหนวะ โอ้ขอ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 อากิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดแป๊บโหลดแป๊บโหลดแป๊บ
ดีมาก
มัน ไม่มามันนาน
ไปอยู่ข้างบนต่อ
ข้างบนมีอยู่นะยังไม่เคลียร์ เฮ้ยอย่าไปฟันเขาที่มอต้าเพื่อนไม่ไม่รู้
ข้างบนเคลียร์นี่
อีโดนแล้ว
เคลียร์ละเคลียร์ละ
บีมาแล้ว
อุ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆพี่อ้นขวา
ไม่น่า ไม่น่าสวนกระแส
นั่นแหละ
เมื่อกี้ยี่สิบนะ
ได้ได้ได้ มันปลอดภัยอยู่
เออฝั่งนู้นมามาตึมเลย ตรงพีเวส
ไป
เฮ้ยมันไปไหนกันหมดวะ
โอ้โห อยู่ข้าง
อยู่อยู่
หาไม่
ใต้
อยู่ริม
เจอ
ริมฝั่งซ้ายอ่ะ ของของซีอ่ะ แล้วก็ตรงแถวบีอ่ะเยอะ
มอต้าอีกแล้ว ผมตายเพราะมอต้าอย่างเดียวเลย นอนยิงเพลินเลยนอนในพงหญ้าด้วย อยู่หลังเอ
โอ้โหตั้งขาเลยเหรอ
มอต้า
ยังมีคนตั้งขา ให้ช่วยป้าที่ซีอ่ะ
โอ้โหแม่งเหลือสอง
มันน่าจะอยู่ข้างล่างอะรู้สึกเพื่อนตายเยอะ
ข้างล่างข้างล่างใต้ ใต้สะพานทางด่วน
อ๋อ หน้าหงายเลยโดดล้มลงไป อืมจะลงไงทีเนี้ย เกิดพี่อ้นดีกว่า เกิดนะ
ก็เลย
อือหือ
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห
อากิยี่สิบก่อน โอ้ย เฮ้ยเกือบตายอากิตาย <laughs> โคตรสวย
ตัวนี้แหละมันฆ่าผมเมื่อกี้
เฮ้ย
อืม ทำไมเพื่อนวิ่งทางนี้ล่ะครับ
<laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยกู ส่งยูแคป
โอ้โหมอต้ามึงอื้อหือ มึงก็ขยันเนอะ โอ้ยิงไม่ทันว่ะ
โอ้ยถูกลุมเลย ไม่น่าขึ้นเลย
โอ้ยตรงตรงใครอยู่ตรงตีอ่ะโคตรเยอะ
พี่ เออไม่ใช่พี่อยู่เอนี่
เอ้ยตรงเออ่ะเออตรงนั้น ไอ้ตรงไอ้เนี่ยรถ ไอ้รถไฟอ่ะ
ยิงไม่ตายเลย
โอ้โหแม่งตุ๋ยกันไปตุ๋ยกันมาโอ้ยเจ็บ พึ่มเลยอ่ะตัว
พี่อ้นเอ่อพยาบาลหน่อยพี่ก่อนลง หลังพี่
พอขอเอาก่อน
แม่
<laughs> อ่ะ
<laughs> บอกมาพยาบาลนี่หายไปไหนวะดอบจะไม่ทันไรเลย
โอ้ fuck เชี่ย ไม่ตายวิ่งขอบมาแล้ว ขอบมาขอบเออะ
หลังอ่ะหรือว่า
ด้านข้างน้ำอะครับ วิ่งวิ่ง บีมา เอละวิ่งขอบมา เนี่ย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  โอ้โอ้โอ้ขึ้นมาตัว
โอ้ เหลือสิบห้า
อ๋อเหอะแม่ง ปักปักเลย
ต่อเลย แปว
อือหือ เทียบ
มึงตั้งขาตั้งเลยเหรอ
ใจเย็นมากอ่ะถึงต้องตั้งขาตั้ง
แล้วแม่งแห่กันไปเป็นสิบอ่ะก็ยังยังคงนอนตั้งขาตั้งอยู่
ไอ้ตรงรถไอ้ไอ้เทรลเลอร์เนี่ยไอ้รถโอ้ยเหี้ย
ไอ้รถแบ็คโฮอ่ะ
ผมก็ว่าให้มันตั้งเลยเหรอ
โอ้ออกเลยดีกว่า
สนุกเลยตรงเนี้ย ขาดแค่กระสุน เยอะนะพี่ศักดิ์มันเล็งเราอย่างเดียวเลย
เห็นแล้ว อ่ะโยนกระสุนไปโยนพยาบาลไว้ให้ตรงละ
อุ้ย เฮลมีมิสเตอร์เลซี่กับ Hello Mister Z
ตก อุตส่าห์กำลังจะตุ๋ย หัวไอ้คนนี้แม่ง
ใครเกิดกับผมถ้าเกิดเป็นคนกระสุนขอ
ยิงผมหัวกะโหลก
What the fuck?
กระสุนด้วย ไม่เอาไม่เอาพยาบาลแล้วไม่เอา
อยู่ดีๆแม่งก็อยู่กัน
โอ้โหระเบิดอีก
จับเกิดด้วย โอ้โดนยิงโดนยิง
อู้ยใครเกิด
ไม่มีใครให้กระสุนเลย
แม่งเล่นธนูด้วย
โอ้ยโดนพิษ พิษพวกเดียวกัน เฮ้ยคนละคนละทีม ใครเล่นผิดวะ นายแพ้แล้วอนาคิน นายอยู่ต่ำกว่า
มึงอย่าพึ่งกูตายระเบิดก่อนไอ้สัตว์เอ้ยแม่งยิงกูตาย
โอ้โหสามนัด ชุบด้วย
<laughs> ปีก็ไม่หลบนะ
ไม่มันหลบไม่ได้
หลบไม่ได้ ดักกำลังไป เฮ้ย
เออ
ยังยัง
กลาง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 
คือแบบได้แต่นอนมองทำอะไรไม่ได้ โอ้โหใครมันตั้งขาตั้งอยู่ข้างบนวะเนี่ยโคตรโหดเลย เดี๋ยวนะครับ เอ๊เอเอ็นเก้าสี่ยิงไปเต็มสิบหกเลย
ฮะ ไอ้เบิร์ดไฟใช่ปะ
เออใช่ยิงแบบวูเลยตกใจ
กูถึงชอบไง
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ไปข้างในในบ้านในบ้านในบ้าน
โอ้กูว่าใครมันยิงผมแม่นจัง
ไม่ทัน
ขอตั้งมาอีก
ขอบขอบขอบ
บ้าไปแล้วโอ้เจ็บ
<laughs> ชายบอต้าจะถูกบีบออกจากเซิร์ฟ
ไม่มี mortar support ด้วย
เอ้ใครยิงมา
โอ้โหแม่งติดลำกล้องขัดลำกล้องเมื่อกี้พี่ยิงไม่ออก
อืม
เฮ้ยถ่ายรูปดิ
มันมันเป็นที่ปืนมันอยู่แล้ว
อ๋องอ๋องถ่ายรูป
ผมไม่ทันว่ะ ไปยังไงก็ไม่ทัน
เนี่ยผมทันนะเนี่ยขึ้นบันไดเลย เยส เยสเยส
แน่นอนอยู่ข้างบนเลย
อ่านอนอยู่ข้างล่าง
โอเค
โอ้
ก็ได้
โอเค <laughs> มันปืนกากที่ไหนอะเก
ปืนอะไรอ่ะ
เอ็มสิบหก
เอโอเอซีบอกแล้วว่าอย่างเทพ
<laughs> มันขัดลำกล้องไง
เออแต่มันไม่เทพจนแม่งขัดลำกล้องเนี่ย
บางบางครั้งบางครั้งบางครั้ง เมื่อกี้ยิงยิงอยู่แม่งขัดลำกล้อง